เราได้รู้จัก adverb of manner หรือกริยาวิเศษบอกกริยาอาการ และ adverb of place หรือกริยาวิเศษบอกสถานที่กันแล้วนะคะ ต่อไปเรามารู้จักกับ adverb ชนิดที่ สาม กันค่ะ นั่นก็คือ adverb of time หรือกริยาวิเศษบอกเวลาค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของ adverb of time กันเลยนะคะ adverb of time หรือกริยาวิเศษบอกเวลาหมายถึงคำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่ขยายกริยา เพื่อแสดงเวลาหรือเพื่อบอกว่าการกระทำนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือเพื่อตอบคำถาม when เมื่อไหร่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น ถ้าถามว่า when will he come back เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ คำตอบที่ผู้ถามคาดว่าจะได้รับก็คือการบอกเวลาว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่ ตัวอย่างคำตอบที่ว่า he will come back tomorrow เขาจะกลับมาพรุ่งนี้ จะเห็นว่าในคำตอบนี้นะคะ มีคำว่า tomorrow พรุ่งนี้ทำหน้าที่เป็น adverb of time ขยายกริยา come back กลับมา เพื่อบอกเวลาให้รู้ว่าเขาจะกลับพรุ่งนี้ค่ะ หรือคำถามที่ว่า when did she go there หล่อนจะไปที่นั่นเมื่อไหร่ และคำตอบที่ว่า she went there two days ago หล่อนไปที่นั่นเมื่อสองวันที่แล้ว ก็มีกลุ่มคำ two days ago เป็น adverb of time ที่ทำหน้าที่ขยายกริยา went รูปอดีตของ go ไป เพื่อบอกเวลาให้รู้ว่าหล่อนไปที่นั่นเมื่อสองวันที่แล้ว ต่อไปเรามาดูประเภทและตัวอย่างของ adverb of time กันนะคะ เมื่อพิจารณาจากรูปคำของ adverb of time แล้วทำให้เราสามารถแบ่ง adverb of time แบ่งออกเป็น สาม ประเภทใหญ่ ๆ ได้แก่ ประเภทคำเดียว ประเภทกลุ่มคำหรือวลี และประเภทที่เป็นประโยคค่ะ ดูตัวอย่างของ adverb of time ประเภทที่เป็นคำเดียวและไม่มีคำอื่นมาประกอบเลยนะคะ คำแรกนะคะ today วันนี้ yesterday เมื่อวานนี้ tomorrow พรุ่งนี้ tonight คืนนี้ before ก่อน after หลัง จะสังเกตได้ว่าตัวอย่าง adverb of time เหล่านี้นะคะ ไม่มีคำอื่นมาประกอบ เราจึงจัดให้อยู่ในประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นประเภทคำเดียวค่ะ ส่วน adverb of time ประเภทกลุ่มคำหรือวลี มีตัวอย่างดังนี้นะคะ last week สัปดาห์ที่แล้ว next year ปีหน้า this morning เมื่อเช้านี้ และ two days ago เมื่อสองวันที่แล้ว เราก็จะเห็นได้ชัดว่า adverb of time ประเภทนี้จะอยู่ในลักษณะของกลุ่มคำ คือมีคำอื่นๆมาประกอบกันนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทที่ สาม กันนะคะ Adverb of time ประเภทที่ สาม ได้แก่ประเภทที่เป็นประโยค Adverb of time ประเภทนี้นะคะ โดยทั่วไปมักจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า when เมื่อหรือตอนที่นะคะ before ก่อน after หลัง since ตั้งแต่ until จนกระทั่ง หรือ as soon as ทันทีที่ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ When he was young, he used to fall down the stairs. ตอนที่เขาเป็นเด็กเขาเคยตกบันได ในประโยคนี้ when he was young ตอนที่เขาเป็นเด็ก เป็น adverb of time ที่อยู่ในรูปของประโยคค่ะ และดูอีกประโยคนึงนะคะ I will call you as soon as I am free. ผมจะโทรหาคุณทันทีที่ผมว่าง ในประโยคนี้ as soon as I am free ทันทีที่ผมว่าง ก็เป็น adverb of time ที่อยู่ในรูปของประโยคเช่นเดียวกับตัวอย่างที่แล้วนะคะ หลังจากที่ดู adverb of time ทั้ง สาม ประเภทแล้ว ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า adverb of time นั้นเราสามารถวางไว้ในตำแหน่งใดของประโยคได้บ้างค่ะ โดยทั่วไปนะคะเรามักจะวาง adverb of time ไว้ท้ายประโยคเสมอ โดยเฉพาะถ้าประโยคนั้นเป็นประโยคสั้นๆ ดังจะเห็นได้จากโครงสร้างประโยคแบบที่หนึ่งนี้นะคะ จะประกอบด้วย ประธาน กริยา ซึ่งอาจตามด้วยกรรมหรือส่วนเติมเต็ม ซึ่งก็คือ verb complement แล้วจึงตามด้วย adverb of time ค่ะ ดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ Their uncle will visit them next month. ลุงของพวกเขาจะมาเยี่ยมพวกเขาในเดือนหน้า ในประโยคนี้ next month เดือนหน้า เป็น adverb of time หรือกริยาวิเศษบอกเวลาที่มาขยายกริยา visit มาเยี่ยมหรือไปเยี่ยม เพื่อบอกให้รู้ว่าลุงของพวกเขาจะมาเยี่ยมในเดือนหน้าค่ะ เราจะเห็นว่าข้อความนี้นะคะเป็นประโยคสั้นๆ เราจึงสามารถวาง adverb of time ไว้ท้ายประโยคได้เลยค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ My manager will leave for Korea tomorrow. ผู้จัดการของฉันจะเดินทางไปเกาหลีพรุ่งนี้ ข้อความนี้เป็นประโยคสั้นๆ เช่นเดียวกับตัวอย่างแรก เราจึงวาง tomorrow พรุ่งนี้ ไว้ท้ายประโยคได้ Tomorrow เป็น adverb of time ที่มาขยายกริยาวลีคือ will leave for Korea จะออกเดินทางไปเกาหลี เพื่อบอกให้รู้ว่าเวลาที่จะออกเดินทางคือพรุ่งนี้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า adverb of time โดยทั่วไปจะวางไว้ท้ายประโยค แต่ก็ยังมีกรณีที่เราสามารถวาง adverb of time ไว้ต้นประโยคได้ด้วยนะคะ มาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ในกรณีที่ต้องการเน้นเวลาเป็นพิเศษ เราสามารถวาง adverb of time ไว้ต้นประโยคได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น โครงสร้างประโยคในลักษณะนี้ก็จะประกอบด้วย adverb of time อยู่ต้นประโยค แล้วจึงตามด้วยประธาน กริยา และอาจมีกรรมหรือส่วนเติมเต็มให้ประโยคมีใจความสมบูรณ์ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Last month we went to Malaysia by train. เมื่อเดือนที่แล้วเราไปมาเลเซียโดยทางรถไฟ ผู้พูดประโยคนี้ต้องการเน้นเวลาว่า การไปมาเลเซียโดยรถไฟของพวกเขานั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ดังนั้นคำว่า last month เดือนที่แล้ว ซึ่งเป็นกริยาวิเศษบอกเวลาหรือ adverb of time จึงวางไว้ต้นประโยคได้ค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ Next year I will buy a new house. ปีหน้าฉันจะซื้อบ้านใหม่ ในประโยคนี้ก็เช่นเดียวกันกับประโยคแรกค่ะ เมื่อต้องการเน้นเวลาให้รู้ว่าการซื้อบ้านใหม่ของฉันนั้นจะเกิดขึ้นในปีหน้า จึงวาง adverb of time ซึ่งในที่นี้คือ next year ปีหน้า ไว้ต้นประโยค แล้วจึงตามด้วยประธานคือ I ฉัน และมีกริยาช่วยคือ will นะคะ ส่วน main verb ก็คือ buy ซื้อ และมีกรรมคือ new house บ้านใหม่ค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าถ้าในประโยคมี adverb of time ตั้งแต่สองคำหรือสองกลุ่มคำขึ้นไป เราจะวางตำแหน่ง adverb of time เรียงกันอย่างไร ข้อสังเกตเกี่ยวกับการเรียงตำแหน่ง adverb of time ก็มีอยู่ว่า ถ้าในประโยคมี adverb of time มาขยายกริยาพร้อมกันสองประเภทขึ้นไป ให้วางเรียง adverb of time จากหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่นะคะ และเราจะนำ adverb of time ทั้งหมดไปวางไว้ต้นประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเน้นเรื่องเวลาเป็นพิเศษหรือเปล่า ดังที่จะเห็นในโครงสร้างประโยคทั้งสองแบบนี้นะคะ แบบแรก เราต้องการเน้นเวลา จึงนำ adverb of time วางไว้ต้นประโยค ในขณะที่แบบที่สองนั้นเป็นประโยคทั่วๆไป ไม่ได้ต้องการเน้นเรื่องเวลา จึงนำ adverb of time วางไว้ท้ายประโยคตามปกติค่ะ ดูตัวอย่างประโยคแบบแรกกันนะคะ At nine o'clock yesterday, I went to see the doctor. ตอนเก้าโมงเมื่อวานนี้ฉันไปหาหมอ Adverb of time ในประโยคนี้มีสองประเภทนะคะ ได้แก่ประเภทที่เป็นกลุ่มคำคือ at nine o'clock ตอนเก้าโมง และที่เป็นคำคือ yesterday เมื่อวานนี้ เราจะเห็นว่า at nine o'clock เป็นหน่วยที่เล็กกว่า yesterday ดังนั้นจึงต้องวางตำแหน่งเรียงกันเป็น at nine o'clock yesterday ตอนเก้าโมงเมื่อวานนี้ และเนื่องจากในประโยคนี้ต้องการเน้นให้รู้ว่าการไปหาหมอนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราจึงนำ adverb of time ทั้งหมดคือ at nine o'clock yesterday ไปวางไว้ต้นประโยคได้ และเวลาเขียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาไว้ท้าย adverb of time ด้วยนะคะ ดูอีกตัวอย่างนะคะ He called me at six o'clock in the evening on Sunday. เขาโทรมาหาฉันตอนหกโมงเย็นของวันอาทิตย์ ในประโยคนี้มี adverb of time สามกลุ่มคำคือ at six o'clock ตอนหกโมง in the evening ในตอนเย็น และ on Sunday วันอาทิตย์ ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาที่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดคือ six o'clock ที่ใหญ่ขึ้นมาคือ in the evening และที่ใหญ่ที่สุดคือ on Sunday ดังนั้นเราจึงต้องวางตำแหน่งของ adverb of time ทั้งสามกลุ่มคำนี้เรียงกันเป็น At six o'clock in the evening on Sunday ซึ่งเป็น adverb of time ที่ทำหน้าที่ขยายกริยาคือ called โทรศัพท์ เพื่อบอกให้รู้ว่าการโทรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และเนื่องจากประโยคนี้นะคะ เป็นประโยคแบบทั่วๆไป คือไม่ได้ต้องการเน้นเรื่องเวลา adverb of time จึงวางไว้ท้ายประโยคได้ตามปกติค่ะ ถึงแม้เราจะมีหลักการเรียง adverb of time จากหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่ ตามที่กล่าวกันมาแล้วนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นเรื่องการเรียงลำดับ adverb of time เป็นบางกรณี เราไปดูข้อยกเว้นที่ว่านี้กันเลยค่ะ ข้อยกเว้นที่หนึ่งก็คือ ถ้าต้องการเน้นเวลาที่เป็นหน่วยใหญ่กว่าเวลาที่เป็นหน่วยย่อย เราก็สามารถวางเวลาที่เป็นหน่วยใหญ่ไว้หน้าเวลาที่เป็นหน่วยย่อยได้นะคะ แต่หลังเวลาที่เป็นหน่วยใหญ่ต้องมีเครื่องหมายคอมมาด้วยค่ะ และก็เช่นเดียวกันนะคะ การวางตำแหน่งของ adverb of time จะอยู่ต้นประโยคหรือท้ายประโยคก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเวลาพูดหรือเขียน เราต้องการเน้นเรื่องเวลาหรือเปล่า มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ Tomorrow at ten o'clock we will have a meeting. พรุ่งนี้ตอน สิบ โมงเราจะมีประชุม จะเห็นได้ว่า adverb of time ในประโยคนี้มีสองคำคือ tomorrow พรุ่งนี้ และ at ten o'clock ตอน สิบ โมง ซึ่ง at ten o'clock จัดเป็นเวลาหน่วยเล็กกว่า tomorrow แต่เมื่อต้องการเน้นเวลาที่หน่วยใหญ่กว่าให้รู้ว่าการประชุมจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ เราจึงสามารถนำ adverb of time คือ tomorrow วางไว้ต้นประโยค แล้วจึงตามด้วย at ten o'clock แต่เวลาเขียนต้องใส่เครื่องหมายคอมมาไว้ท้าย adverb of time ตัวแรก ซึ่งในที่นี้ก็คือ tomorrow ด้วยนะคะ ตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ The last boat left the port yesterday about ten o'clock. เรือลำสุดท้ายออกจากท่าเมื่อวานนี้ประมาณ สิบ โมง Adverb of time ในประโยคนี้ได้แก่คำว่า yesterday เมื่อวานนี้ และ about ten o'clock ประมาณ สิบ โมง เวลาที่เป็นหน่วยเล็กกว่าคือ about ten o'clock และที่ใหญ่กว่าคือ yesterday แต่กรณีนี้นะคะ ผู้พูดหรือผู้เขียนต้องการเน้นเวลาที่ใหญ่กว่าให้รู้ว่า เรือออกจากท่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เราจึงวางคำว่า yesterday ไว้หน้า about ten o'clock และเวลาเขียนจะต้องมีเครื่องหมายคอมมาหลังคำว่า yesterday หรือคำที่ต้องการเน้นด้วยนะคะ ต่อไปเป็นข้อยกเว้นที่สองค่ะ ข้อยกเว้นที่สองนะคะ adverb of time บอกเวลาที่เป็นหน่วยย่อยได้แก่ morning ตอนเช้า afternoon ตอนบ่าย และ evening ตอนเย็น เมื่อใช้ร่วมกับ เจ็ด วันในสัปดาห์ ซึ่งเป็นหน่วยใหญ่กว่า ให้วางไว้หลังวันเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้โครงสร้างเป็น วัน ตามด้วยกริยาวิเศษบอกเวลาได้แก่ morning afternoon evening ดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ They should come back on Monday morning. พวกเขาควรกลับมาในวันจันทร์ตอนเช้า หรือจะแปลว่า พวกเขาควรกลับมาตอนเช้าของวันจันทร์ก็ได้นะคะ ประโยคนี้มี adverb of time สองคำก็คือคำว่า on Monday ในวันจันทร์ และ morning ตอนเช้า เมื่อมีหลักการวางตำแหน่งไว้ว่าคำที่บอกเวลาหน่วยย่อยที่ใช้ร่วมกับวันทั้ง เจ็ด วันในสัปดาห์ เราจะต้องวางคำบอกเวลาไว้หลังวัน ในประโยคนี้เราจึงวางตำแหน่งของ adverb of time เรียงกันเป็น on Monday morning นะคะ ตัวอย่างอีกประโยคนะคะ On Friday evening, my friends and I will have a party. ในวันศุกร์ตอนเย็นเพื่อนๆและฉันจะมีงานเลี้ยงกัน Adverb of time ในประโยคนี้ได้แก่ on Friday ในวันศุกร์ และ evening ตอนเย็น ซึ่งเห็นได้ชัดว่า adverb of time ที่เป็นหน่วยย่อยคือ evening และใช้ร่วมกับวันคือ on Friday ดังนั้นเราจึงวางเรียงตำแหน่งเป็น on Friday evening และนำมาวางไว้หน้าประโยคได้เมื่อต้องการเน้นให้รู้ว่า การจัดงานเลี้ยงนั้นจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ตอนเย็นค่ะ